สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องหลุด เรื่องราวของสาวม ห้า ดาวโรงเรียนสุดฮอตที่ perfect ทุกอย่าง เธอแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่งมากถึงขนาดยอมอัดคลิป scare ตัวเองในห้องนอน ส่งไปให้รุ่นพี่คนนั้นดู เพื่อแลกกับการที่จะได้รุ่นพี่คนนั้นมาเป็นแฟน แต่เรื่องราวมันไม่ใช่แค่นั้น เมื่อเธอตื่นเช้ามากลับพบว่าคลิปของเธอถูกปล่อยว่อนไปทั่วโรงเรียนไวยิ่งกว่าโควิดโอไมครอนซะอีก เธอจะทำยังไงเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่หนุ่มหล่อโคตรเท่โอเล่สามบาทคนนี้เขาชื่อว่าพี่ต่อ นักเรียนชั้นม หก เป็นนักฟุตบอลหนุ่มหล่อประจำโรงเรียนที่สาวๆพากันกรี๊ดกราดใครเห็นก็ต้องกรี๊ดสลบ และสาวน้อยม ห้า หน้าหมวยคนนี้เธอชื่อว่าลินลิน เป็นดาวโรงเรียนที่สวยเก่งเรียนดีบ้านรวย ในสนามฟุตบอลพี่ต่อก็มาซ้อมบอลแบบคน cool ๆส่วนลินและเพื่อนก็มาซ้อมเชียร์ลีดเดอร์กันติดขอบสนาม หลังซ้อมเสร็จลินลินก็ไม่รอช้า รีบเดินเอาน้ำเข้าไปให้พี่ต่อทันทีพี่ต่อก็รับน้ำมาแล้วก็ยิ้มแบบกระชากใจไปหนึ่งที ส่วนหนุ่มยกน้ำแว่นหนาเตอะหน้าตาเจียมเจียมคนนี้เขาชื่อว่าสันติ เป็นคนที่ชอบโดนทุกคนแกล้ง ชอบโดนล้อจนร้องไห้บ่อยๆ และดูเหมือนว่าสันติจะแอบปิ๊งปังสาวลินลินด้วย แต่พอตัวเองไม่หล่อไม่เด่น สันติก็เลยได้แต่นั่งมองลินลินที่เอาน้ำมาให้พี่ต่ออย่างตาละห้อย น่าสงสารจริงๆ และก็ต้องก้มหน้าก้มตาเตรียมน้ำในกระติกไว้ให้นักกีฬาต่อไป สักพักลินลินก็เดินเข้ามาหาสันติ ยิ้มแบบละลายให้สันติหนึ่งทีแล้วก็ขอน้ำหนึ่งขวด ทำเอาสันติทำตัวไม่ถูกสันเป็นเจ้าเข้าหยิบน้ำผิดๆถูกๆส่งให้ลินลิน พอลินลินเดินออกไปสันติก็เอาแต่เหม่อเพ้ออยู่แบบนั้น ในห้องเรียนลินลินกับเพื่อนก็สวมวิญญาณดาว ติ๊กต็อก cover เพลงกันอยู่ดีๆ พี่ต่อก็ทักเข้ามาหาลินลิน เพื่อนๆก็ถึงกับตื่นเต้นเหมือนทักมาหาตัวเองยังไงอย่างนั้น แถมยังดึงมาอ่านเป็นโทรศัพท์ตัวเองซะอีก พี่ต่อส่งมาหาลินลินบอกว่าขอบคุณสำหรับน้ำเมื่อวานนะครับ เพื่อนๆที่หลงไหลในความหล่อของพี่ต่ออยู่แล้วก็เชียร์ให้ลินลินคุยกับพี่ต่อกันใหญ่ ลินลินก็ถึงกับเขินแทบมุดโต๊ะหนีเลย ตอนมืดที่บ้านลินลินก็นอนอ่านข้อความของพี่ต่อเขินไปเขินมา แล้วก็รวบรวมความกล้าส่งข้อความกลับไป และพี่ต่อก็ตอบกลับมาอย่างไวเหมือนนั่งเฝ้าหน้าจอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พี่ต่อบอกลินลินว่าน่ารักจังมาดูเขาซ้อมบอลอีกนะทำเอาลินลินเขินดิ้นจนตกเตียงไปเลย เช้าวันต่อมาลินลินก็รีบมาเล่าให้เพื่อนๆฟังทันที ว่าพี่ต่อชวนเธอมาดูซ้อมบอลด้วย ระหว่างที่ลินลินเดินเมาส์กับเพื่อนอยู่ ก็เจอสันตินั่งจองงองเก็บอุปกรณ์อยู่ข้างทาง ลินก็เลยหันไปทักสันติ เพื่อนๆถามลินว่าทำไมต้องสนใจสันติขนาดนั้นเลยเหรอ ลินลินก็ว่าสันติดูเป็นคนดีออกนางฟ้าจริงๆ ทันใดนั้นเองลินลินก็หันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่าขวัญ ขวัญเข้าไปเช็ดหน้าเช็ดตาให้พี่ต่อในสนาม ทำเอาลินลินถึงกับจึกเหมือนโดนเสาเข็มตอกหน้าเข้าอย่างจัง แถมพี่ต่อยังหยอกล้อกอดเอวกับขวัญอีกด้วย ลินลินโมโหถึงกับบีบขวดน้ำที่อยู่ในมือยับยุยี่เลยทีเดียว สันติก็ได้แต่มองลินลินด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ตอนมืดที่บ้านลินลินก็ยังนั่งหน้าหงิกเป็นกระติกโดนรถทับอยู่แบบนั้นพี่ต่อก็ทักมาหาว่าไม่ไปดูเขาซ้อมบอลหรอลินลินที่ยังโกรธอยู่ก็เลยถามกลับไปทันทีว่าพี่ต่อมีแฟนแล้วมาคุยกับเขาทำไมพี่ต่อด้วยความหล่อก็บอกว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจเลยนะเขาขอรู้จักลินลินก่อนได้ไหมคาสโนวาจริงๆแถมยังบอกว่าเขาอยากคุยกับลินลินนะลินลินชอบเขาไหมจะยอมแพ้ง่ายๆหรอลินลินด้วยความเป็นกุลสตรีก็คิดหนักและก็ตอบไปว่าลองดูก็ได้พี่ต่อก็เลยขอคุยกับลินลินทางไลน์ทุกวันสักพักลินลินก็เปิดไลฟ์สดเต้นผ่าน เฟซบุ๊ก เต้นแรงเต้นเป๊ะเหมือนเจ้าของเพลงมาเองหนุ่มๆก็พากันเข้ามาคอมเมนต์ใหญ่ไม่นานพี่ต่อก็ทักมาบอกว่าเขาหึงนะมีแต่หนุ่มๆมาคอมเมนต์ลินลินก็ตอบไปแบบสวยๆว่าเขาโสดจะทำอะไรก็ได้เช้าวันต่อมาระหว่างที่ลินลินซ้อมเชียร์อยู่ขวัญก็เข้ามาเล่นกับพี่ต่อกันหนุงกันหนิงอีกแล้วลินลินก็ซ้อมไปทำหน้ามุ่ยไปแต่พอพี่ต่อหันมามองและยิ้มให้เท่านั้นแหละลินลินก็ถึงกับยิ้มตาปิดเลยพอกลับมาบ้านก็มานอนคุยกับพี่ต่อเหมือนเดิมแถมวันนี้พี่ต่อยังแอบถ่ายรูปลินลินตอนซ้อมเชียร์ไว้แล้วก็ส่งมาให้ดูด้วยพี่ต่อหยอดคำหวานใส่ลินลินบอกว่าเต้นเก่งจังอยากมีแฟนแบบนี้ลินลินก็เลยถามว่าแล้วเลือกได้หรือยังพี่ต่อเลยถามลินลินกลับว่าเป็นแฟนกับเขาไหวเหรอเป็นแฟนเขาต้องเซ็กซี่นะลินลินก็เลยถามว่ายังไงแล้วก็ส่งรูปไปให้ดูพี่ต่อก็บอกว่าชอบมากและพี่ต่อก็เริ่มจู่โจมทันทีถามหลินว่าสแคตตัวเองเป็นไหมทำให้เขาดูหน่อยทำเอาหลินหลินถึงกับตกใจกำลังจะขึ้นมึงกูกับพี่ต่อพี่ต่อก็ส่งย้ำมาอีกว่าถ้าสแคตให้เขาดูเขาจะเลิกยุ่งกับขวัญเลยหลินหลินก็เลยหยุดชะงักแล้วก็นึกถึงเวลาขวัญอยู่กับพี่ต่อและหลินหลินก็ตัดสินใจโชว์ลวดลายบนเตียงสแคตตัวเองอัดวิดีโอแล้วก็ส่งให้พี่ต่อดูทันทีพี่ต่อก็ตอบกลับมาว่าเขาชอบมากพรุ่งนี้เป็นแฟนกันเลยนะเช้าวันต่อมาหลินหลินก็มาโรงเรียนแบบมีความสุขเพราะว่าเขาได้เป็นแฟนกับพี่ต่อแล้วแต่พอมาถึงก็ต้องแปลกใจเพราะทุกคนในโรงเรียนก็พากันมองเธอแบบแปลกๆมองกันไปซุบซิบกันไปคุยกันว่าใช่คนในคลิปไหมคลิปที่เขาส่งกันในกลุ่มแล้วก็ต้องโดนไล่ออกแน่ๆแถมยังมีกลุ่มเด็กหัวโปกเรียกหลินหลินแซวปากเสียใส่หลินหลินเหมือนกับไม่มีใครสั่งสอนมาก่อนส่วนกลุ่มผู้หญิงก็นินทาว่าหลินหลินตั้งใจปล่อยคลิปแน่ๆหลินหลินที่เริ่มรู้ตัวแล้วว่าต้องเป็นคลิปเมื่อคืนเลยวิ่งไปเรียกหาพี่ต่อทั่วโรงเรียนวิ่งไปทางไหนก็โดนแซวโดนนินทาหลินหลินวิ่งเข้าไปเจอพี่ต่อในห้องเรียนพอเจอปุ๊บก็พุ่งเข้าไปผลักพี่ต่อทันทีถามว่าปล่อยคลิปเธอทำไมและแถมตอนนี้พี่ต่อก็ยังอยู่กับขวัญด้วยหลินถามว่าไหนบอกว่าวันนี้เราจะเป็นแฟนกันแล้วแล้วทำไมอยู่กับขวัญแบบนี้พี่ต่อก็ถามหลินหลินด้วยหน้างงๆว่าเราเคยคุยกันด้วยเหรอหลินหลินก็เลยเอาหลักฐานที่คุยกันในโทรศัพท์ให้ดูพี่ต่อก็บอกให้หลินหลินใจเย็นๆคนในแชทไม่ใช่เขาแล้วก็หยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาให้หลินหลินดูว่า account ของเขาคืออันนี้พอเอามาเทียบกันดูก็ไม่ใช่จริงๆด้วยทำเอาหลินหลินถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าแล้วคนที่ทักมาหาเขาคือใคร ทันใดนั้นเองแชทที่พี่ต่อคุยกับลินลินก็ส่งข้อความมาถามลินลินว่าวันนี้มาเต้นกันอีกไหมลินลินก็เชื่อแล้วว่าไม่ใช่พี่ต่อแน่ๆเพราะว่าพี่ต่อยืนอยู่ตรงหน้าเขาและไม่ได้พิมพ์อะไรเลยลินลินถึงกับมืดแปดเก้าสิบด้านทำอะไรไม่ถูกลินลินเลยส่งข้อความกลับไปบอกว่าเธอรู้แล้วว่าไม่ใช่พี่ต่อเตรียมตัวเข้าคุกได้เลยคนที่ปลอมเป็น account พี่ต่อก็ตอบกลับมาว่าอยากดังทั่วโลกไหมเขาปล่อยคลิปให้ได้นะลินลินก็ได้แต่ห้ามแล้วก็พูดดีๆว่าหนูขอร้องหนูยอมทำทุกอย่างไอ้โรคจิตก็บอกว่าให้ลินลินส่งคลิปมาให้เขาดูทุกวันและเขาจะไม่ส่งต่อให้ใครและไอ้โรคจิตที่ปลอมตัวเป็นพี่ต่อมันก็คือไอ้สันตินั่นเองหนุ่มแว่นเจียมเจียมที่ชอบโดนเพื่อนแกล้งและแอบชอบมองลินลินอยู่ทุกวันสันติรู้ว่าลินลินชอบพี่ต่อที่มีแฟนแล้วก็เลยปลอม account มาเป็นพี่ต่อหลอกคุยกับลินลินแต่ว่าตอนนี้ลินลินยังไม่รู้ว่าไอ้โรคจิตที่ทำกับเธอคือสันติเรื่องราวจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบแปดร้อยไลค์เราจะรีบทำให้ดูจบลงไปแล้วสำหรับเรื่องหลุดเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย